เริ่มทำงานศิลปะนี่เริ่มเมื่อไหร่ครับ
เริ่มตอนกลับมาเลยพี่ คือผมมาสนใจภาพถ่าย documentary อยู่แล้วพี่ตอนอยู่ที่อังกฤษนะ เพราะว่าระหว่างเรียนที่บอร์นมัธเนี่ย อาจารย์เขาก็ มันมีวิชาสอน ที่เอางานช่างภาพประวัติศาสตร์การถ่ายภาพอย่างเงี้ยพี่เขาเอางานช่างภาพหลายๆคนมาให้ดูไม่ได้จำกัดเฉพาะช่างภาพโฆษณา เขาก็เอาหลายๆคนมาให้ดูว่าใครทำอะไรมาบ้างนู่นนี่นั่นเราก็สนใจ เราก็เห็นว่างานพวกนี้มันมีคุณค่าอะไรเงี้ยก็ไอ้ช่วงก่อน ที่จะกลับมาผมก็อินผมก็ซื้อหนังสือพวกช่างภาพ documentary ไว้เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็ส่งกลับมาตอนหลังอย่างเงี้ยคือมันก็เริ่มสนใจมาตั้งแต่ ตอนเรียนที่บอร์นมัธแล้วพี่ มันก็เหมือนเป็นสองขามันก็อยู่ข้างหลังหัวเราเลย แล้วตอนกลับมามันก็ได้โอกาส ทำงานถ่ายพ่อกับแม่ก็ตอนกลับมาปี08เนี่ยไม่ได้กลับบ้านมา2 ปีก็ไม่ได้เจอเขา ก็กลับมาก็เห็นเขาแบบแก่ลงเยอะบ้านเราก็เก่าลงไปมากอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจทำ โปรเจกต์ขึ้นมา
คุณว่าตอนที่เล็กเอา port มาให้ดูเนี่ย ตอนที่อยู่อังกฤษอ่ะก็น่าจะมีงานแนวแนวนี้มาแล้วป่ะ เพราะจำอะไรไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่างานเล็กอ่ะมันเป็นงานที่มันเห็นบรรยากาศที่มัน
ใช่ พี่
จะเหงาเหงา
ใช่โอ้พี่สยามจำแม่นนะมันจะเป็นพวกถ่าย landscape ถ่าย still life อะไรพวกเนี้ยพี่ฮะแสงแสงอะไรเงี้ยฮะ ประมาณนั้นพี่ผมลืมแล้วเนี่ย <laughs> ก็ถ่ายพวกนั้นเป็นงานส่วนตัวไว้ด้วยครับใช่
แล้วเป็นไงครับพอถ่ายแล้วก็ได้แสดงงาน
ก็ถ่ายเก็บไว้แล้วก็มี curator ที่รู้จักฮะชื่ออาจารย์อ้อฮะเขาก็เอาไปแสดง ที่มสว ในงานชุดพ่อกับแม่ส่งไปที่สิงคโปร์ Photo Festival แล้วก็ได้เข้าไปแสดง แล้วได้ไปแสดงมันก็ต่อเนื่องครับก็มี curator จากฝรั่งเศสเขากำลังคัดเลือกงานไปแสดงที่ เทศกาลภาพถ่ายที่ฝรั่งเศสอีกอันนึงเขาก็เลยมาทัวร์ที่สิงคโปร์ นิทรรศการภาพถ่ายที่สิงคโปร์ แล้วเขาเห็นงานผมเขาเลยติดต่อมาเขาเลยเอางานนั้นไปแสดงต่อมันก็เลยแบบ เป็นแบบ
เครือข่ายของการแสดงงาน
การ ได้มันต่อเนื่องจากงานที่ไปแสดงที่ฝรั่งเศสมันก็มีต่อมาอีกอะไรเงี้ยพี่มันก็แบบ
อืม
กลายเป็นแบบว่า rhythm ของมันนะพี่ก็ไปเรื่อยๆก็
มันก็เลยทำให้เรามีเครือข่ายได้รับเชิญให้ส่งงานไปร่วมแสดงในต่างประเทศเป็นระยะระยะอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับพี่ช่วงนั้นก็ไป ปีละครั้งสองครั้งนะครับเพราะว่าเหมือนกับ ถ้าเราอยู่ใน loop แล้วอ่ะพี่เขาก็จะส่งต่อว่างานคนนี้ลองดูคนคือ curator คงรู้จักกันนะพี่หรือไม่หลายๆคนเขาก็จะไปดูงาน photo festival ต่างเขาอาจจะไปเห็นงานเราแล้วก็อาจจะจำชื่อแล้วติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยพี่คือมันก็เลยเป็น loop แบบนี้พี่ ช่วงนั้นก็ไอ้ช่วง 5-6 ปีนั้นมันก็จะมี loop เราก็จะส่งงานไปที่นู่นที่นี่บางคนเขาก็ชวนเราไป ถ่ายรูปในประเทศเขาอย่างที่รัสเซียอะไรเงี้ยพี่ก็ชวนไปถ่ายตอนหลังก็มีขอทุนที่ฝรั่งเศสก็ได้ทุนมาทำงาน นะชุด Lost in Paradise อะไรนั่นแหละพี่แล้วก็ นะแล้วชุดนั้นก็ไปแสดงมันก็ไปต่ออีกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น loop แต่ตอนหลังก็หลุด loop ละผมหลุด loop มาหลายปีแล้วพี่เพราะไม่ได้ทำตรงนั้นต่อเนื่องเพราะว่ามา ถ่ายงานโฆษณา
ผลตอบแทนจากการเข้าไปอยู่ใน วงจรการแสดงงานระหว่างประเทศนี่ในรูปแบบอะไรยังไงอะครับ
ได้เครดิต แล้วก็ตอนไปเนี่ยถ้าเขาเชิญไปเนี่ย คือมันเป็นเรื่องประสบการณ์ในการร่วมแสดงกับ คนหลายๆคนหลายๆประเทศอะพี่หลายๆงานก็มีค่า artist fee ให้ด้วย บินฟรี นะ ก็ค่าโรงแรมฟรี คืออันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดาของช่างภาพที่กำลังจะไต่เต้าอย่างเงี้ยพี่ คือ ไอ้ตรงนี้มันเป็นขั้นตอนที่ช่างภาพหลายๆคนเนี่ย ต้องผ่านพี่เหมือนกับทัวร์ไปตาม เทศกาลภาพถ่าย แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่จะให้ก้าวขึ้นไปอีกอันหนึ่งพี่เหมือนการแนะนำตัวให้วงการ ภาพถ่ายในระดับสากลเขารู้จักชื่อรู้จักงาน
จนถึงปัจจุบันการถ่ายภาพบรรยากาศต่างๆเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนครับแค่ไปเดินตามแหล่งท่องเที่ยวเห็นคนทั่วๆไปเขาแบกกล้อง โคตรจะ high-end เลยอะ แล้วช่างภาพอาชีพจริงๆเป็นไงบ้างครับ
ฮะ ก็โอเคนะพี่จริงๆแล้วคือมันผมว่ามันก็ดีครับเป็นข้อดีที่แบบว่าคนมาสนใจ ภาพถ่ายแล้วก็ถ่ายภาพมากขึ้นนะเพราะมันเป็นบันทึกทางสังคมอะพี่ ไม่ว่า คือรูปถ่ายมันเยอะขนาดไหนแต่ว่าไอการที่เขาโพสต์ลงใน Facebook เลยมันเป็นบันทึกทางสังคมที่แบบ Data ใหญ่มากอะบางทีเราอาจจะ search Google วันหน้าแล้วมาเจอแบบหลักฐานอะไรเต็มไปหมดในนั้นอะไรเงี้ยซึ่ง มันผมก็มองว่าเป็นข้อดีนะพี่ภาพถ่ายมันมีหลายระดับนะพี่ระดับแบบ เทคนิคระดับ ซีเรียสขึ้นมาหน่อยแบบ ซีเรียสขึ้นไปอีกที่จะทำงานเป็นงานศิลปะอะไรเงี้ยคือ ถ้าเด็กเข้ามาสนใจตรงฐานเยอะแล้ว ผมเชื่อว่าไอ้คนที่มันจะอยากขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันก็จะมีจำนวนเยอะขึ้นในขณะที่แต่ก่อนอาจจะมีสัก100 คน หลุดมาแค่2 คนที่จะแบบพยายามจะสนใจขึ้นไปข้างบนแต่ตอนนี้มันมีเป็นแบบ หมื่นคนอย่างเงี้ยพี่
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยไอ้จำนวนคนที่มันจะขึ้นไปสนใจข้างบนเรื่อยๆมันก็จะเยอะขึ้น
แล้วมันยากไหมกับความเป็นช่างภาพมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยการทำงานหรืออะไรต่าง
มันมีตลาดระดับอยู่แล้วนะพี่ ตลาดบนระดับบนตลาดกลางตลาดล่าง ไอ้ตลาดโฆษณาอย่างเงี้ย ที่เขาต้องจ้างเอเจนซี่โฆษณาเนี่ย เขาก็ไม่จ้างช่างภาพสมัครเล่นอยู่แล้วอะพี่ ฉะนั้นเนี่ยถ้างานเราอยู่ตรงเนี้ย เราก็จะไม่กระทบเท่าไหร่ นะแต่ว่าถ้าเป็นการถ่าย ที่ไม่ได้ซีเรียสอย่างข้างบนอย่างเช่น ถ่ายงานแต่งงานหรือรับปริญญาเนี่ย ด้วยความที่ทุกคนถ่ายได้กล้องฉลาดขึ้นเยอะ ผมว่าตลาดเหล่านี้ อาจจะกระทบหน่อยเพราะว่าจะแข่งเรื่องราคากันเยอะเพราะว่าไองานที่มันขึ้นไปอีกระดับบนเนี่ย มันอาศัยไม่ใช่แค่ทักษะการถ่ายภาพแล้ว มันอาศัยความเข้าใจเรื่อง ศิลปะ การตลาด นู่นนี่นั่นที่มันควบรวมอยู่ในการทำภาพถ่ายโฆษณาพี่
ๆครับ
ที่จะ คุยแล้ว ลูกค้าเข้าใจ Creative Director เข้าใจ แล้วก็ทำงานกับคนอีกหลายหน่วย ที่จะทำให้งานตรงนี้มัน smooth แล้วก็เกิดขึ้นมาได้อย่าง สมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยพี่ ฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า จะเอฟเฟกต์มากตรงฐานมากกว่า
ข้อคิดเนี้ยมันมา กับทุกอาชีพเลยเนาะ หมายถึงว่าคนเทคโนโลยีอะมันช่วยทำให้คนธรรมดาหรือคนกลางๆอยู่ยากขึ้น
อืม
มันพุชให้เราต้องเก่งขึ้นอ่ะหรือแตกต่าง
อืม
ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดอ่ะการทำงานศิลปะ มันก็ ไม่สามารถอยู่ได้สบายแบบทำงาน commercial แหละถูกไหมถ้าในเชิงของว่าแบบผลตอบแทนอ่ะ
อืมใช่ โดยเฉพาะที่เมืองไทยผมก็ใช้เงินจากการถ่ายภาพโฆษณาเนี่ยแหละพี่ก็มาทำงานเอาเงินตรงนี้มาทำงานส่วนตัว
ไหนเล็กช่วยเล่าโปรเจกต์งานศิลปะที่ทำให้ฟังหน่อยได้ไหม
เอาที่ทำไปแล้วแล้วกันนะพี่
ครับ
ก็ไอ้โปรเจกต์ที่เพิ่งแสดงไปเมื่อเดือนก่อนไอ้ Lost in Paradise นะก็ถ่ายไป10 ปีละ ก็ถ่ายคนที่มาคนต่างจังหวัดที่มาใช้ชีวิตทำงานอยู่ในกรุงเทพฮะ
ครับ
ในพื้นที่รกร้างที่มีหญ้าขึ้นหมู่บ้านร้างอะไรอย่างเงี้ยที่มันร้างหลายปีก็มีหญ้าขึ้น foreground มันจะเป็นเหมือนต่างจังหวัดแต่ background มันจะเป็นเมือง เป็นโปรเจกต์ที่ทำเมื่อ10 ปีที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องนโยบายของรัฐบาลในยุค 80 นะครับพี่ ที่เขาต้องการให้ประเทศเป็นเสือตัวที่5ของเอเชีย แต่เราก็ไม่ได้ไปไหนก็เป็นเหมือนอยู่ทุกวันนี้อะไรเงี้ยก็เลยทำโปรเจกต์นั้นขึ้นมาฮะ
ใครอยากจะเป็นช่างภาพเนี่ย ในเวลาเนี้ย เล็กมีคำแนะนำยังไงไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าคำแนะนำผมมันจะ ร่วมยุคสมัยเขาหรือเปล่านะพี่ <laughs> แต่ก็คงต้อง รอบรู้อะครับผม คงต้องมันรู้แต่เรื่องภาพถ่ายไม่ได้อะรู้แต่ว่าภาพถ่ายเป็นยังไงใครทำอะไรหรือว่าเทคนิคภาพถ่ายไม่ได้อะเราต้องรู้ว่า graphic design เราก็ต้องรู้สถาปัตยกรรม เราก็ต้องรู้ เรื่องศิลปะไอ้เรื่องเหล่านี้มันก็จำเป็นถ้าเราจะเป็นช่างภาพที่คิดงานเป็นและเข้าใจเนื้องานอย่างเงี้ยเราก็ไปคุยกับ ลูกค้าซึ่งเป็น Creative Director หรือว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้า Product หรือว่าแม้แต่ Graphic House ต่างๆที่จะมาจ้างเราได้อย่างเข้าใจ เพราะว่าคนเหล่านี้เขา ด้วยความที่เขาเป็น คนคิดงาน Creative Director เขาศึกษา ศิลปะหลายๆแขนงอยู่แล้วในการคิดงานอย่างนี้ฉะนั้นถ้าเรา อยากจะ แก้ปัญหาให้เขาได้คุยกับเขารู้เรื่องเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยครับอาจจะไม่ต้องรู้จริงรู้ลึกขนาดแบบว่า ใครทำอะไรยังไงหรือว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าแค่ เข้าใจว่างานประเภทนี้มันเป็นอย่างนี้ มันทำงานแบบนี้ คนนี้เป็นคนทำหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่างานแต่ละประเภทมันทำงานยังไง เพื่อที่เราจะเข้าไป คุยกับเขาได้ด้วยความเข้าใจใน เราก็ไปตอบโจทย์งานเขาได้แนะนำเขาได้ว่าอันนี้น่าจะดีกว่า ผมว่าผมได้งานเพราะผมมีความรู้หลายแบบมั้งพี่ก็เรียนศิลปะมา ก็พอรู้เรื่อง graphic design เพราะเพื่อนเรียน graphic design พี่เคล ก็ ทำ graphic design ที่แบบสนิทกันคุยกันบ่อยมันก็เลยควบรวมมาแบบว่าทำให้เราเป็นช่างภาพที่มีความสามารถในการ จริงๆก็เป็นครีเอทีฟได้อย่างเงี้ยพี่อันนี้อาจจะเป็นจุดขายหนึ่งที่คนมาจ้างผมด้วยก็ได้เพราะว่าเขารู้ว่าผมมี input แล้วก็แนะนำเขาได้แล้วก็ไปผ่อนภาระเขาได้อย่างเงี้ยพี่
ก้าวต่อไปของเล็กครับ
ผมว่าจะเลิกถ่ายแล้วพี่ คืออาจจะรับงานแหละพี่แต่คือจริงๆอะผม เรียกว่าเป็นคนขี้เกียจก็ได้พี่
ครับ
ผมไม่ค่อยแบบส่ง port หางานนะครับ ตั้งแต่แบบอาชีพภาพช่างภาพมันอยู่ตัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ส่ง port หางานใหม่หรือว่าลูกค้าใหม่ละส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าเดิมมาอะไรอย่างเงี้ย ก็จนมาวันเนี้ยก็เริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวงานคงอาจจะน้อยลงนั่นแหละแต่มันอาจจะมีมาบ้างมีมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันคงไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนก็เลยคิดว่า ตอนนี้แผนจะไปอยู่ต่างจังหวัดครับซื้อที่เชียงดาวไว้ ก็เลยคิดว่าจะไปสร้างบ้านแล้วก็จะ ย้ายไปตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้น นะ ก็ยังไม่รู้เลยพี่ยังไม่เคลียร์ตัวเองว่าจะหารายได้ที่นั่นยังไง แต่ว่าก็กำลังคิดอยู่ แต่ก็อาชีพช่างภาพก็คงยังทำอยู่แล้วถ้ามีคนจ้างนะอาจจะไปทำห้องพัก ถ่าย portrait อยู่ตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยใครมาพักก็ ถ่าย portrait ด้วยอะไรเงี้ยเป็นแบบว่า เงินพิเศษขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
แล้วมีโปรเจกต์งานศิลปะอะไรที่คิดแล้วคิดว่าเดี๋ยวแบบจะมีอะไรให้เราได้ติดตามตื่นเต้นในอนาคตอันใกล้ไหมครับ
มีทำอยู่ครับทำอยู่ 3-4 โปรเจกต์นะแต่ว่ายัง้
อืมอืม โอ
อุบไว้ก่อน
ครับ
<laughs> นะ
เดี๋ยวรอดูกัน
ก็
เรารู้สึกว่า <coughs> เล็กนี่น่าจะเป็นคนที่เข้าใจตัวเองเนาะแล้วก็พยายามที่จะแบบ ซื่อสัตย์กับมันนะ
จริงๆแบบหาตังค์ไม่เก่งพี่ไม่งั้นก็ไปทำธุรกิจอื่นแล้วฮะ <laughs> คือไอ้ mindset ไม่ใช่พ่อค้าพี่ก็แบบ จริงๆก็อยากทำนะพี่หารายได้ทางอื่นอะไรเงี้ยแต่แบบ คือเราไม่ถนัด ช่างภาพที่ต่างประเทศอ่ะ นอกจากค่าตัวแล้ว เขาจะมีค่า usage fee
อืม
ถ้าสมมุติไอ้ภาพเขา ใช้ในประเทศนี้ประเทศเดียวราคาจะเป็นอีกเรทหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นภูมิภาคยุโรปราคาก็จะขึ้นไป
อืม
จะใช้สองภูมิภาคยุโรปอเมริกาก็ขึ้นไปอีก
ครับ
ถ้าครอบคลุมทั่วโลก usage fee เขาก็จะขึ้นไปอีกคือผมว่ามันก็คล้ายๆกันถ้าสำหรับแบรนด์ใหญ่ที่เขาจะใช้ภาพแล้วภาพนั้นจะสร้าง เขาเรียกรายได้ให้เขาเพิ่มขึ้นในระดับโลกที่แบบว่าตลาดของโลกอะไรเงี้ยพี่มันก็ ตัวเลขก็อาจจะดูคุ้มค่าเหมือนที่พี่สยามบอกเหมือนกันนะอันนี้แบบมาเทียบเคียงเกี่ยวกับวงการภาพถ่าย
ใช่ เพราะเมืองนอกมันจะเป็นระบบแบบนี้แล้วบางครั้งก็ต้องมีเรื่องเวลาอีก
นะ ใช่
ถ้าแคมเปญเนี่ยมันใช้ไปอีก
อืม
กี่ปีกี่ปีไป corporate ใช้อยู่ในเว็บ
อืม ใช่
ฝังไว้เลยอย่างเงี้ยเออเขาก็อาจจะต้องคิดว่ามันแพงใช่ไหมแต่เมืองไทยของเราอ่ะเหมือนเขา
ฮะ ใช่ ฮะ
มาจ้างเราทำอ่ะแล้วเขาก็ได้ของของเขาไปแล้วเขาจะทำอะไรกับมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออมันก็เลยเป็นวิธีคิดคนละแบบ
นี่คนละแบบ
แต่มันเริ่มดีขึ้นอย่างที่บอกอ่ะเพราะว่า
อืม
พอระบบอะไรต่างๆมันเริ่มมีการเขียน term and condition เราเริ่มเช่าสไลด์หรือเช่ารูปจากภาพไอ้จากเว็บเมืองนอกใช่ไหมมันก็จะเริ่มมีพวกเงื่อนไขพ่วงมาแล้วว่าเออแบบนั้นแบบนี้มันเป็นยังไงใช้ที่ไหนใช้ออนไลน์ใช้ออฟไลน์ใช้กี่ปีอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ว่าลูกค้าอย่างลูกค้าองค์กรพี่ส่วนใหญ่อะเขาก็จะเข้าใจมากขึ้นแล้วว่าแบบเออกระบวนการพวกนี้มันเป็นเรื่อง
อืม อืม
มาตรฐาน
อันนี้ผมถามเรื่องที่เราอาชีพเราซิงก์กันบ้างพี่
ฮะ
ในฐานะแบบ graphic designer กับแล้วก็เจ้าของบริษัทแล้วก็เรียกว่า creative director ด้วยนะพี่ พี่สยามมีเกณฑ์ในการใช้ช่างภาพยังไงจ้างช่างภาพยังไงพี่
ถ้าราคาลูกค้าให้งบมาเนี่ย ไม่ได้เป็น issue อ่ะ ก็เลือกจากลักษณะงาน เลือกจาก portfolio เลือกจาก
อืม อืม
ความยืดหยุ่นอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าเออเราเคมีเข้ากัน sync กันหรือร่วมงานกันได้เออถ้าบางคนที่เขาแบบบุคลิกแข็งมากอะไรมาก
อืม
อย่างออฟฟิศเราอ่ะเราก็จะมีแบบชอบลองบ้างชอบ เสือกบ้าง <laughs> ที่แบบจะไปเสนอไปอะไรเขาบ้างอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาแบบไม่ happy ไม่สนุกกับเราอ่ะเออมันก็จะทำงานด้วยยากอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะเลือกวิธีคนที่แบบเออทำงานด้วยกันได้ผลลัพธ์อย่างที่คาดหวัง
อืม
ตามเป้าหมายอะไรเงี้ย
เป็นคนที่เคยทำงานด้วยกัน
แล้วแต่มีคนแนะนำมาแล้วก็โทรไปพูดคุยอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า
แล้วก็แบบสมมติแชร์ว่าเออเรามีโปรเจกต์แบบนี้แบบนี้เขาก็จะฟังเขาว่าเขามองมันยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเรามองว่าเราก็เป็นกระบวนการที่เราอยากทำงานกับลูกค้าเหมือนกันก็คือ
อืม
เราน่าจะรู้จักกันผ่านการพูดคุยเนาะแล้วสมมติว่าเราพอบอกทิศทางหรือเป้าหมายไกลๆอะไรบางอย่างอะ
อืม
แล้วเนี้ยเหมือนกับเขาอะจะพาเราไปตรงนั้นอะ เขามีวิธีอะไรแนะนำเราไหม
อืม
<laughs> ว่าเราอยากไปทิศนั้นนะอยากไปสยามแต่เดิมเราอาจจะอยากไปมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่ถ้าเกิดว่าเขาเสนอ
อืม
BTS มาเฮ้ยมันโอเคกว่ามันสะดวกสบายกว่าอย่างเงี้ยเออเราก็ยินดีรับฟังก็จะเป็นอะไรแบบนี้
นะ
แต่ช่วงหลังก็จะโหดเพราะว่า
อืม
มีอะไรอะงบ ที่แบบโหมัน บีบมากๆอย่างบางทีนี่เราก็
ถ้าอย่างนี้พี่สยามทำยังไงฮะ
อาจจะต้องหาช่างภาพที่ราคาเขามันเหมาะสมกับ budget ลูกค้า
แล้วก็ทำงานได้
ใช่แล้วก็
อืม
บางทีก็ถ่ายเอง <laughs> คือเรารู้ลูกค้าไม่มีตังค์เลย
โอ้แต่ว่าเออเดี๋ยวนี้ผมว่าแบบคนอย่างลูกค้าเนี่ยถ่ายงาน แบบ basic basic ได้เองเยอะมากเลยนะพี่ผมว่าปัจจุบันนี้คือ
ใช่คือถ้าเกิดมันอยู่ที่ requirement ถ้ามันโจทย์มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันเรารู้ว่าเราทำอะไรได้หรือเราบอกลูกค้าเอาไปทำอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเออก็ช่วยประหยัดให้เขา
เออ เออ แล้วเดี๋ยวนี้เขาใส่ภาพเบื้องต้นหรือว่าการจัดแสงเนี้ยก็เต็มไปหมดเลยพี่
ครับ
ลูกค้า product หรือว่าอย่างลูกค้าอย่างที่สยามเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเรียกว่าจัดแสงถ่ายเองได้แล้วอะไรที่ basic ซึ่งมันก็ ประหยัด แล้วก็ทุ่นเวลาระยะเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็อาจจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ ไองานตรงเนี้ยมันถูกจำหน่ายออกไป ไม่มาถึงช่างภาพแล้วไองานลักษณะ
แต่อย่างที่เล็กบอกไงว่า คนที่แบบโจทย์ที่มันกลางๆธรรมดาธรรมดามันก็จะหายไปงานแบบเหมือนอาจจะสมมติถ้าถ่ายรูปรับปริญญาแล้วแบบไม่ได้ต้องการ
นะ
concept ไม่ต้องการอะไรแล้ว คิดว่ามีงบแบบประมาณนึงอย่างเงี้ยมันก็จะมีการแข่งขันที่ดุเดือดหน่อยใช่ไหมไอ้กลุ่มเนี้ยก็คือแบบสมมติเฮ้ยถ่ายแบบถ่ายรางวัลที่แบบวางบนโต๊ะ
อืม อืม อืม
lighting ธรรมชาติอะไรเงี้ยที่เอาโทรศัพท์ถ่าย
อืม
ก็เหลือแหล่แล้วไม่ต้องจัดแสงไม่ต้องอะไรเลยเออเออ
ได้ คุณภาพ เขาอัพขึ้น Facebook เลยสะดวกด้วย
เออเราแบบเดี๋ยวนี้เราบางทีเราก็ไปอย่างนั้นหรือภาพเช่า ภาพเช่าก็ secure เพราะว่ามันเห็นเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ประหยัดอะไรเงี้ยเออก็จะแบบ
อืม อืม
ก็โหลดไปอะไรไป มันอันเนี้ยมันเลยกลายว่าแบบ ต้องเอาโจทย์มาแล้วก็หาวิธีการทำงาน กับงบกับเป้าหมายกับอะไรก็แล้วแต่อืม
อืม อืม ซึ่งอันนี้แบบว่าใช้สมองเยอะมากนะพี่ <laughs> เรื่องการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ในงบประมาณที่จำกัดคือแต่จริงๆมันเป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วนะพี่
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าปัจจุบันนั้นงบมันยิ่งต่ำลงอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแบบโห ยิ่งคิดเยอะขึ้นไปอีก โหแล้วตอนนี้พี่ ทำโปรแกรมทำพวกภาพอ่ะพี่ 3D อ่ะ มันเริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้มันมีอะไร
ใช่
Blender อะไรพวกเนี้ยพี่
Blender เออ
โอ้โหพี่ อีกหน่อยผมว่ายิ่งกว่าอีกอะสำหรับภาพถ่ายแล้วผมว่า แต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดอะไรแบบว่าเรื่องการรับรู้เกี่ยวกับภาพถ่ายกับภาพ
ก็มัน
3D อะนะพี่แต่ว่า
อืม
พูดถึงเรื่องเทคนิคหรือว่าการ เขาเรียกเปิดข้อจำกัดแล้วก็การขยายความเป็นไปได้อย่างเงี้ยโอ้โหพี่แต่ว่าอย่างไอเกียพี่แคตตาล็อกเขาอะ
ครับ เออก็ทำในคอมหมดเลย
ใช่คือผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่ปีนี้ตอนไปอ่านแบบบทความอ่ะ คือแม่งโคตรเหมือนจริงเลยอ่ะดูมาตั้งนานนึกว่ามึงถ่ายอ่ะแต่ว่าคือมึงทำแบบอย่างนี้มาหลายปีมากแล้วอ่ะเพราะว่าไอการไปบิวอัพเซตทั้งหมดทั้งมวลมันใช้เงินเยอะมาก
<laughs> ใช่ ทรัพยากรด้วยไงอืม
ใช่แล้วเขาก็เริ่มแบบว่าเก็บข้อมูลในการทำ 3D พวกเนื้อผ้านู่นนี่นั่นเก็บมาหลายปีมากพี่ผมไปอ่านใน article เนี่ยนะ จนแบบวันหนึ่งเขามีแบบว่า ไอ้ information ของพวก texture ครบอ่ะเขาก็แบบ ทำแคตตาล็อกแบบ 3D เลย คือแบบโหแบบเจ๋งมากเลยพี่ผมเพิ่งมาอ่านเมื่อแบบไม่กี่ปีมาเนี้ย
แล้วมันทำมาหลายปีแล้วด้วย <laughs> คือพี่แบบ
เฮ้ยมาหลายปีแล้วด้วยคือแบบ โอ้โห อันเนี้ยคือแบบ อีกหน่อยเนี่ย
แล้วมันเป็น
ต้องแบบปรับตัวช่างภาพอะพี่
คอมพิวเตอร์ที่ไม่คอมพิวเตอร์เลยอ่ะ แม่งโคตร homey เลยอ่ะแบบ
ใช่พี่
lighting อะไรต่างๆแบบโห
ใช่ ดูเหมือนจริงผมว่าอีกหน่อยช่างภาพคงเข้าไปคุมอะไรพวกนี้แหละพี่ คือ คุมแบบว่า art direction แสงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวต้องเป็นโปรแกรมพวกเนี้ยเพราะว่าถ้าไม่ได้เข้าใจเรื่องแต่จริงๆโปรแกรมพวกนี้มันก็มีแบบว่า lighting ให้อะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าจริงๆมันก็ต้องเข้าใจเรื่อง mood เรื่องนู่นนี่นั่นมันถึงจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแล้วมันมีอารมณ์สำหรับคนดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าพูดว่าความเป็นตัวเองคือสไตล์นะผมไม่ค่อยเชื่อมันแล้วพี่ถ้าเรามีรูปทรงตายตัว แล้วโจทย์มันมาเป็นอีกรูปทรงหนึ่ง แล้วรูปทรงที่เรามือมีเนี่ยเอาไปใส่มันอ่ะมันลงไม่ได้อะพี่ แล้วฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันต้องเกิดจากการ คิดจากสิ่งที่เราจะเอารูปทรงไปใส่หรือเปล่าว่ามันควรจะเป็นอะไรนะพี่คือสุดยอดกระบวนท่าคือไร้กระบวนท่าพี่ ปัจจุบันรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะพี่แต่ว่า อย่างที่เราเคยถูกพูดมาว่าเอ้ยมึงต้องมีสไตล์ของตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมกลับคิด
ไม่เห็นด้วยเลย
ผมกลับคิดว่าไอ้สิ่งนั้นมันจะบล็อกตัวเราเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสไตล์ที่เราคิดว่ามันเป็นตัวเราอ่ะ เวลาไปทำงานจริงๆอ่ะมันไม่ได้ส่งเสริมงานจริงๆอ่ะ ให้มันไปสุดทางเท่าที่งานนั้นควรจะเป็นอ่ะ ถ้าเรายึดติดอยู่กับ รูปแบบหรือว่าอะไรที่เราถนัดนะพี่โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงมันนะ บางทีสไตล์เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับโจทย์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันทู่ซี คงสไตล์เราไว้แล้วก็ดึงโจทย์มาเข้าสไตล์เรา มันก็ งานมันจะไปไม่ถึงที่สุดที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าอย่างนี้เราคิดว่า
อืม อืม
ทำไมต้องเป็นสไตล์เราวะ
ใช่พี่
เพราะว่าลูกค้ามันมาจ้างเรามันต้องเป็นสไตล์ลูกค้าดิถูกว่า
อ๋อ
คือเขามีแบรนด์ของเขาเขามีบุคลิกเขาจะทำแบงก์กับทำร้านอาหารให้เด็กวัยรุ่นเป็นสไตล์เดียวกันอ่ะมันไม่มีทางไงคือลูกค้าเรามันหลากหลายอ่ะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำงานให้มันเหมาะกับลูกค้าที่มันหลากหลายความเฉพาะตัวเราว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่เราหาวิธีการตอบโจทย์สร้างประโยชน์หรืออะไรบางอย่างให้กับลูกค้าเนี่ยวิธีคิดเนี้ยไม่เปลี่ยน
เออ เออ เออเออ อืม เกี่ยววิธีคิดมากกว่าพี่ ผมว่าไอการ ที่ adapt ให้เข้ากับโจทย์ลูกค้าเนี่ยจริงๆ อย่างในสถานะช่างภาพกับสถานะ Creative Director ก็ไม่เหมือนกันละพี่ อย่าง Creative Director เนี่ยแน่นอน ผมว่าอย่างพี่สยามต้อง adapt เข้าโจทย์ อย่างเงี้ยใช่ไหมพี่แต่ว่าในฐานะช่างภาพที่เป็น
ครับ
บุคลากรเรียกว่าชั้นสอง รองจากพี่สยามที่เป็นคนที่คุยกับลูกค้าโดยตรงเนี่ย
ครับ
พี่สยามจะมาใช้ช่างภาพอีกทีหนึ่งซึ่งพี่สยามคิดงานไว้แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้
ครับ
พี่สยามก็ต้องการจะมาเลือกช่างภาพที่สไตล์ที่พี่สยามคิดเอาไว้
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้สไตล์มันอาจจะสำคัญในเรื่องการขายตัวเองตรงนี้อ่ะพี่ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
ช่างภาพเนี่ย จะได้รับงานมาจาก Creative Director อีกทีหนึ่งส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
ซึ่ง คนเหล่านี้หรือแม้แต่ ลูกค้า Product เนี่ยเขาก็จะเลือกช่างภาพที่เป็นสไตล์ที่เขาต้องการ
ครับ
อันนี้มั้งพี่ที่มันทำให้ความเป็นสไตล์มันสำคัญในการถูกเลือก
ครับ
มากกว่าใช่ไหมพี่ ทีนี้ ไอสิ่งที่ผม พูดให้ฟังเนี่ยผมคิดว่าเพราะผมเป็นช่างภาพที่คิดงานได้ด้วยมั้งมันก็เลยทำให้ผมคิดเหมือนพี่สยาม
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็มาตอบโจทย์เกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าอะไรอะความรู้ในการถ่ายภาพอะพี่ หรือเปล่าพี่เพราะว่าถ้าเราทำงานได้แบบนั้นประเภทเดียวโดยที่เราไม่มีความรู้เรื่อง Art Direction หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรา ถูกเลือกในงานซ้ำๆโดยที่งานเราไม่พัฒนาด้วยหรือเปล่าพี่
แน่นอนเนี่ยครับ
อันนี้ผมแค่ลองคุยนะอืม
ก็ เล็กก็จะมีโอกาสในการรับงานที่หลากหลายกว่าถ้าเทียบกับคนอื่นถูกไหม
อืม อืม
แต่ว่าเราว่ามันความเฉพาะมันคงมีอีกหลายๆแบบแหละมันคงไม่ใช่สไตล์ที่เป็นแค่เปลือกอย่างเดียววิธีการ lighting แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม อืม
หรือว่าแบบอย่าง Nick Knight อย่างเงี้ยเราว่า
อืม
งานเขา craft มากๆใช่ไหมหรือ
อืม
Irving Penn อย่างเงี้ยที่แบบโหมึงอะไรกันนักกันหนาเลยแบบ
อืม อืม
ใช่ไหมคือมันแต่ละคนเราว่ามันมีบุคลิกบางอย่างแหละลายเซ็นมันทิ้งไม่ได้อยู่แล้วมันต้องมีกลิ่นอายอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่า
อืม อืม
มันคงไม่ได้แบบฉันจะทำแบบนี้ตลอดไปอะไรเงี้ยแล้วว่าไอ้พวกนั้นมันก็ถ้ามันถึงระดับหนึ่งเป็นอย่างอาจารย์เฉลิมชัยอย่างเงี้ย
อืม
ก็คงช่วยไม่ได้ที่แบบทุกคนเข้ามาเพราะไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัยก็ต้องอยากได้แบบนี้ใช่ไหมอาจารย์เฉลิมชัยไปเขียนโดเรมอนอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้ว
<chuckles> อ่ะ อ่ะ อ่ะ
<laughs> ถูกป่ะคือมัน
<laughs>
เขาก็ต้องคาดหวังอาจารย์เฉลิมชัยเขียนแบบของเขาอย่างเงี้ยแต่สำหรับงานที่เราทำ
อ่ะ
commercial เนี่ยท้ายสุดอย่างที่เราบอกคือความแตกต่างอ่ะมันต้องเห็นมันต้องมีความแตกต่างบางอย่างที่คนเขาจะนึกถึงเราได้ว่าเฮ้ย
อืม
ไอคนเนี้ยจะ deliver something
งานได้
ที่มันแตกต่างจริงๆอ่ะแล้วมันคุ้มค่าที่เราจะชวนเขามาอย่างเงี้ยถ้าทำแบบเดิมอ่ะ มันก็จะมีช่วงฮอตอ่ะ เราจะมีช่วงที่แบบเอาไปเลยอ่ะใช่ไหม
อืม อืม
เหมือนกับแฟชั่นก็มันเห็นว่า
ที่มี จะเรียกว่าช่วงปั๊มเงินก็ได้พี่ <laughs> จริงๆอาจจะคิดได้แหละพี่เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงปั๊มเงินด้วยหรือเปล่า
ใช่
<chuckles>
แต่มันก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยว่าช่วงนี้เราทำแบบนี้แล้วเราก็จะเริ่มมีคอลเลกชันใหม่ๆมีเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
บางคนอย่างน้าชำนี้ถ่าย portrait ที่แบบโอ้นึกออกไหม
ฮะ
แล้วแกก็ขายต้องไม่รู้กี่อย่างไม่ใช่แบบ portrait แบบเดียวไม่ต้องขึมอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันแกก็
ที่มี ฮะ ใช่ ฮะ ฮะ
คือแกมีความสามารถเรื่องนี้แล้วถ้าเกิดคิดถึงเรื่องคนเนี่ย
อืม
เราก็ต้องคิดถึงน้าชำอ่ะแต่ไม่ได้หมายว่าน้าชำจะ
อืม
lighting แบบเดียวหรือถ่ายเลนส์เดียวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สไตล์เดียวมันไม่ใช่ไงเราว่ามั
อืม เป็นเรื่อง
นต้องหา balance ให้เจออ่ะ
ฮะ เป็นเรื่องทั้งหมดทั้งมวลของการทำงานมากกว่านี่พี่
ครับ
อืมทั้งสไตล์ทั้งหมายความว่าสไตล์การทำงานวิธีคิดเกี่ยวกับงานนู่นนี่นั่น ไม่ใช่แค่รูปแบบที่ออกมา
ซึ่งความแตกต่างอย่างที่คุยกันนะถ้าเราทำให้มันต่างเนี่ยบางคนอาจจะใช้สไตล์เป็นจุดขายก็ได้ <laughs> ถือว่าแต่ว่าท้ายสุดแล้วถ้าเขามีสไตล์อะไรบางอย่างแล้วคนมาคิดถึงเขาอ่ะ
อืม อืม
ก็จะดีกว่าที่แบบเราทำงานเหมือนกับ อีกไม่รู้กี่คนแล้วเขาจะคิดถึงเราได้จากอะไรวะ
อืม อืม
แต่เมื่อแบบมันมีอีกไม่รู้กี่คนอะให้เขาเลือกอะแล้วราคาอีกอะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เราเลยรู้สึกว่าแบบด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันอะด้วย
อืม
ใครๆก็ทำได้หรือด้วยทุกคนก็ค้นกันเจออะไรอย่างเงี้ย ติดต่อกันก็แสนง่ายอย่างเงี้ยมัน มันจะยิ่งยากอ่ะสำหรับการที่แบบเราแบบไม่มีตัวตนอยู่ใน ความคิดของลูกค้าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ เขาจะเลือกเราจากอะไรอ่ะพูดง่ายๆเหมือนเข้าไปใน
อืม
Shopee นะ search product เดียวอ่ะแล้วแม่งขึ้นมาแบบ เราจะเลือกจากอะไรอ่ะมันก็ต้องเลือกจากราคาที่ถูกกว่าถูกป่ะถ้าเกิดมองว่า
<laughs> นะ
สินค้าทุกอย่างมันเหมือนกันอ่ะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองทำให้รู้สึกว่าของเราไม่เหมือนคนอื่น
อืม
เราจะได้ไม่ต้องมองเรื่องเราไปเทียบราคากับเจ้าอื่น ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนี้เรามีทักษะอะไรที่ เราควรจะต้องรักษาไว้ครับ
ผมว่า ซื่อสัตย์กับตัวเองครับแล้วก็เข้าใจตัวเองว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ต้องการใช้ชีวิตยังไง นะ มันอาจจะมีหลงทางไปบ้างแต่ว่าก็พยายามคิดเรื่องอันนี้เอาไว้ว่า เราต้องการอะไร เพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งอื่นมันเป็นเรื่องภายนอกอะพี่ แต่ความเรื่องความสุข เราจะมีความสุขหรือเปล่าใช้ชีวิตได้เป็นเนื้อเดียวกับความคิดหรือว่า บริบท ชีวิตของเราหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในนะผมว่าอืม
ช่วงหลังอาจจะเป็นเพราะโซเชียล มีเดียเนาะความสุขของเรามันแบบมันถูกเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาเพราะเราเห็นภาพอื่นๆของชีวิตคนอื่นๆเนาะถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเนี่ยตัวเองแล้วเราต้องไปจมอยู่กับการเปรียบเทียบหรือเอามาตรฐานคนอื่นมาตัดสินตัวเองอ่ะมันก็จะ
อ๋อ จริงพี่ ใช่ฮะ
เหนื่อย
ตอนนี้โพสต์ท่องเที่ยวกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
แบบชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ถ้าแบบนะผมว่าถ้าแบบว่าไป คิดว่านั้นเป็นมาตรฐานเราด้วยมันก็ เออก็จะลำบากนิดนึง
ขอบคุณเล็กมากๆนะครับที่วันนี้เรามาคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาชวนกันไลฟ์อีกทีหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณพี่สยามมากครับ นะ สวัสดีครับ